สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดี พูดถึงเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของธรรมะฮะ พูดพูดถึงเรื่องของธรรมะนะครับ ธรรมะเนี่ยนะครับ อ่า เกิดมาตั้ง เกิดมาตั้งแต่นะครับสมัยพระพุทธกาลนะครับผมนะ เกิดมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล ธรรมะ พระพุทธเจ้านะครับ ได้ตรัสรู้แล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่มีหรอกกฎหมายในพระพุทธกาลไม่มีนะครับ กฎหมายไม่มีนะครับ ก็พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แล้วถึงจะเอาศีลห้าเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันนะ อืม ถ้าคนเรามีศีลห้าคุณคิดว่ากฎหมายจะมีไหม ไม่มีนะครับ ฮะ ถ้าคนเรามีศีลห้าครบเขาใช้กฎหมายไหม ไม่ใช้ ใช้แต่ศีลห้า เห็นไหม ใช้ศีลห้าครบอ่ะ ดีกว่ากฎหมายเลยแหละ ใช่ไหมครับ อืม ศีลห้าที่พระพุทธเจ้าให้ไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ทำไม เอาไว้ อ่า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยแหละนะครับ ศีลห้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่ามีศีลห้ากฎ เอ่อ ทุกคนมีศีลห้าครบหมดอะทั่วโลกนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องที่จะใช้กฎหมายนะครับ เหมือนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้กฎหมาย อันนี้ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ นะครับ อ่า ในปัญญาที่ผม เอ่อ เปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย ถ้ามีศีลห้าครบกันทุกคนเนี่ย ไม่ต้องใช้กฎหมายนะครับ ใช้แต่ศีลห้านะครับ โลก โลกเราก็จะสงบสุขใช่ไหมครับ อ่า ศีลห้าเนี่ยที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ย ตอนที่ เอ่อ ตอนที่พระพุทธเจ้าอะไรนะ เดิน เดินทางไป เดินทาง เดินทางไปเพื่อที่จะแสดงธรรมให้กับ เอ่อ ยสะนะยสะกุลบุตร พระพระพุทธเจ้ารู้รู้ไง รู้ด้วยทิพจักเอ่อ อะไรนะเขาเรียก ญาณทัศนะ นะครับ พระพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณทัศนะ ผมเรียกถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่พระพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณ พระพุทธเจ้าเดินผ่านไปพอดีเห็นยสกุลบุตรกำลังจะโดดหน้าผา พระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไงครับ รู้ด้วยญาณทัศนะนั่นเองนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเดินไปบอกเดินเดินไป เดินไปนะครับ ไปคว้ามือไปคว้าไปคว้ามือยสกุลบุตรเนี่ยที่กำลังจะโดดหน้าผาตายเนี่ยนะครับ ยสกุลบุตรตอนนั้นทำไมถึงโดดหน้าผาตาย พระพุทธเจ้าก็รู้ พระพุทธพระพุทธเจ้ารู้ล่วงนะรู้รู้ล่วงหน้าหมดแล้วนะครับแต่พระพุทธเจ้าไม่ทรง บอก อะไรมากกว่านั้นแต่พระพุทธเจ้ารู้นะ นะครับ เลยเดินไปจับมือยสกุลบุตรก่อนที่จะโดดหน้าผาเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่า ทำไมเจ้าถึง เอ่อ หลีกหนีชีวิตของตัวเองเห็นไหม เนี่ยทำไมเจ้าถึงหลีกหลีกเลี่ยง ชีวิตของตัวเอง ทำไมเจ้าถึงต้องฆ่าตัวตายเพื่อ หลีกหนีความทุกข์เห็นไหม พระพุทธเจ้าถามแบบนี้ยสกุลบุตรบอกว่า เบื่อนะครับ ยสกุลบุตรบอกว่าเบื่อทางโลกนะครับ ทางโลกเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีเลย ยสกุลบุตรบอกแบบนี้เนี่ย ทางโลกเราอ่ะไม่มีอะไรดีเลย แม้แต่ผู้หญิงนะครับ ยสกุลบุตรเนี่ยเป็นบุตร นะครับเป็นบุตรของ เอ่อมหาเศรษฐีเลยแหละนะครับบอกว่าเบื่อ เบื่อเบื่อในกุลสตรีนะครับเพราะอะไร ทุกอย่างยสกุลบุตรเนี่ย ได้สนองกิเลส ได้สนองกิเลสแล้วนะ มันก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม มันก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ทุกอย่างมันกลับมาทุกข์เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ยสกุลบุตรเนี่ยมีเงินใช้นะครับมีเงินใช้ มีผู้ ผู้หญิงกุลสตรีเนี่ยเยอะเยอะมากเลยยสกุลบุตรเนี่ย สนองทุกอย่างได้ เพราะตัวเองอ่ะรวยร่ำรวยเห็นไหมครับแต่ยสกุลบุตรบอกว่า พอเราสนองมาแล้วอ่ะมันก็กลับมาเหมือนเดิมยสกุลบุตรเลยเบื่อทางโลกนะครับ แม้แต่ผู้หญิงก็เชื่อถือไม่ได้ <laughs> นะมีในความอะไรนะเขาเรียกว่า มีในความน่าเบื่อนะครับ ยสกุลบุตรก็เคยมองผู้หญิงเหมือนกันนะ มองผู้หญิงแบบว่า ตอน มองแบบว่า มองยังไงมันก็สกปรกอะนะครับ อืม มองยังไงมัน ตอนแรกก็ดูดีอะ พออยู่ไปหลายๆวัน มันมีสักวันหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิง ร่างกายของผู้หญิง อืม มันสกปรกนะครับ เลยทำให้ยสกุลบุตรเนี่ยเบื่อ ใช่ไหม เห็นไหมครับ เบื่อทุกอย่างเลย ยสกุลบุตร มีเงินใช้ก็ยังเบื่อครับ เห็นไหม อ่า ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ย นั่นแหละ ก็เลยไปโปรดยสกุลบุตร ทีนี้ยสกุลบุตรก็ไม่ได้กระโดดหรอก เพราะว่าพระพุทธเจ้าชี้บอกว่าถ้าเจ้าหลีกหนีไปอ่ะ เจ้าหลีกหนีชีวิตเจ้าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ น่า ยสกุลบุตรก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่านะครับ เอ่อ ท่านเป็นใครเหรอ ทำไมถึงรู้ได้ อ่า ทีนี้ยสกุลบุตรก็จ้องมองมาที่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็นั่นแหละนะครับ เป็นเปล่งแสงรัศมีเรืองรองออกมานะครับ นะ จึงทำให้ยสกุลบุตรเนี่ย ตาสว่างเห็นธรรมะนะครับ อืม แล้วทีนี้ก็พากันไปที่บ้านของยสกุลบุตรนะครับ เพื่อไปขอ เพื่อไปขอบิดามารดาของยสกุลบุตรนะครับ เพื่อบวชเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ และที่นี่นะครับ ศีลห้าก็บังเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ศีลห้ากับบิดามารดาของยสกุลบุตร เห็นไหมครับ ศีลห้าเกิดขึ้น เห็นไหม อ่า เขาพระพุทธเจ้าก็เลยให้ศีลห้ากับบิดามารดาของยสกุลบุตร ข้อหนึ่งเลย ห้ามฆ่าสัตว์ อ่า ห้ามฆ่าสัตว์ เพราะว่าสัตว์มันก็รักชีวิตอะนะครับ สัตว์ สัตว์ สัตว์เนี่ยมันรักชีวิต ถ้าเราไม่พรากชีวิตมัน ไม่ฆ่าชีวิตมันอะ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคนหรือสัตว์เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่พรากชีวิตมันอะ เราจะได้ความเจริญ เห็นไหม อ่า มันจะ มันเจริญอะนะครับ มันเจริญอยู่แล้ว ทีนี้ข้อที่สองนะก็คือว่าห้ามลักทรัพย์นะครับ ห้ามลักทรัพย์ จง จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอนะครับ อ่า หมายถึงอ่ะ เราเห็นอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างข้างบ้านผมเนี่ยนะ มีผลไม้เนี่ย มันเป็นเขตของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปเด็ดได้เลยนะครับ เราต้องเข้มแข็ง อ่า เราต้องยอมอดตายดีกว่าทำผิดศีลห้าใช่ไหมครับ นะ เนี่ยข้อที่สองเนี่ย ห้ามลักทรัพย์ จงเข้มแข็งมากกว่าจะ มากนะครับ จงเข้มแข็งให้มากอ่ะ อ่า ไม่ต้องอ่อนแอ ไม่ต้องหวั่นไหวกับมันนะ ในข้อที่สามแล้วก็ ศีลกาเมนะครับ เอ่อ พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่านะครับ อย่าประพฤตินอกใจนะครับ อย่าประพฤตินอกใจครับ สามีหรือภรรยา อย่าเป็นชู้กันนะ นะ นะครับ อย่าเป็นชู้กันนะครับ มีคู่นอนหลายคนก็ไม่ได้นะ อ่า ทำไมมีคู่นอนหลายคนก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่าข้อนี้ให้ฟังเลยก็ได้นะครับ บิดาของพระพุทธเจ้าเนี่ย บิดาของพระพุทธเจ้า อ่ะ เอ่อ ก่อนที่จะมีแฟนอีกคนหนึ่งอ่ะ แต่ แต่ แต่แฟนคนแรกอ่ะเสียชีวิตนะ เสียชีวิต ก็คือนี่แหละ พระสิริมหามายานี่เนี่ยนะครับ บิดา เอ่อ มารดาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเสียชีวิต ใช่ คลอดพระพุทธเจ้าได้เจ็ดวันเสียชีวิตเลย เห็นไหม แล้วก็ค่อย เอ่อ มีคนใหม่ได้ เห็นไหมครับ อ่า เขาไม่ได้มีหลายคนนะ อ่า อันนี้ผมใช้ อาจจะใช้คำไม่ถูกหรอก <laughs> ผมพูดแบบบ้านๆให้เข้าใจนะครับผม แล้วข้อ ข้อที่สี่เนี่ย ห้ามพูดปดมดเท็จนะครับ ห้ามเสนอความจริงอะไรที่ต่างออกไปนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลย อย่างคุณ อย่างคุณทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า อย่างคุณไปฆ่าคนตายเนี่ย แล้วคุณเบี่ยงเบนไปที่จะไปเสนอความจริง เบี่ยงเบนไปที่อื่นอ่ะ อ่า นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเสนอความจริงที่ต่างออกไป คุณก็กำลังเริ่มโกหกนะครับ นะ ผิดศีลนะ ไม่ดีนะ พูดปดมดเท็จเนี่ย ผิดศีลแน่นอนนะครับ อืม ถ้าคุณบอก <laughs> ไปลักขโมยใครเงี้ย เออ แล้วคุณ เขาเห็น เขาจับได้ว่าคุณน่ะขโมยจริงๆอ่ะ อืม มันมีหลักฐานอ่ะ ใช่ไหม แล้วคุณเบี่ยงเบนเสนอความจริงออกไป แบบว่าเบี่ยงเบนจะให้คุณน่ะรอดอ่ะ อ่า คุณก็ผิดศีลแล้วนะครับ นะ ส่วนข้อที่ห้านะครับ ก็ห้ามดื่มสุราและเสพของมึนเมาต่างๆ และห้ามเล่นการพนันนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ สำคัญ สำคัญทุกข้อแหละ แต่มีพระบอกว่าข้อนี้ทำไมถึงสำคัญ อ่ะ พระ พระเกือบทุกวัดเขาบอกว่าทำไมข้อนี้ถึงสำคัญ อ่ะ สุราน่ะ คุณ คุณไปดื่มอ่ะ มันเสียศีลทุกข้ออยู่แล้ว เนี่ยจริงนะ อันนี้จริงอ่ะ คุณไปเสพของมึนเมาต่างๆมันเสียศีลทุกข้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวคุณก็ไปคุณเมาเนี่ยคุณไปโกหกเขาแน่นอนผิดศีลแล้วข้อสองแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเงินคุณไม่พอคุณต้องไปหาโกหกลักทรัพย์ <laughs> เห็นไหม อ่ามันผิดเห็นไหม มันผิดทุกข้ออยู่แล้วมันทำลายศีลทุกข้อนะของ เสพของมึนเมาต่างๆเนี่ยมันทำลายศีลทุกข้อนะครับผม อืม เห็นไหมครับศีลห้าเกิดแล้วเห็นไหม อืมถ้า ถ้าถ้าจะให้ขยาย ขยายความกรรมบทสิบเนี่ย เห็นไหม กรรมบทสิบ รู้จักไหมครับกรรมบทสิบอ่ะ ถ้าขยายกรรมบทสิบอ่ะ มันก็คือว่า ความผิดนิดเดียวไม่สามารถที่จะทำได้เลย ใช่ ถ้าผมพูดขยายนะขยายกรรมบทสิบให้ฟังนะ อืมมันถือว่าทำไม่ได้เลยนะนิดเดียวอ่ะอืม แถวนี้นะ แถวนี้นะไม่มีไม่มีใครมีศีลห้าครบหรอก <laughs> อาอาจจะอาจจะนะ ไม่มีหรอกแถวนี้นะครับผมบอกเลย คนที่จะมี คนจะคนคนที่จะมีศีลห้าครบคือคนที่สอนศีลห้าได้และปฏิบัติได้นะครับ <laughs> เนี่ยผมก็มีมาเล่าให้ฟังเห็นไหมครับมีประโยชน์ เห็นไหมเดี๋ยวผมเอาไปลงในคลิปผมก็ได้ได้บุญละผมแนะนำ ผมแนะนำให้ รุ่นลูกรุ่นหลานอะ ยุคยุคลูกลูกลูกหลานอะที่เขาไม่รู้อะ ได้บุญเนี่ย เห็นไหมผมได้บุญแล้วเห็นไหม อ่า ทีนี้ก็ เนี่ยแหละ ยสกุลบุตรก็ บวชเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าต่อมานั่นเองนะครับ เนี่ยวันนี้ก็จบแล้วเห็นไหมศีลห้าผมให้ศีลห้าครบแล้วนะ อ่าศีลห้าผมให้ครบแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับผม